อันนี้ไปโดนอะไรมาคะมันถึงเป็นหนอง
น่าจะเป็นตอนเล่นสงกรานต์นะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเล่นที่ไหนคะ
ดินเข้า หนองคายครับ
หนองคายสนุกไหมคะ
เมลอนทั้งวัน
ที่โลกีเลิกตี 5ค่ะ ที่นู่นเลิกกี่โมงคะ
เที่ยงคืนครับ
โอ้ ที่ถนนโลกีเราเล่นกันถึงตี 5ค่ะพระมาบิณฑบาตแล้วก็เลยหยุดค่ะ
คิวเยอะครับก็เลยไม่ได้ plan มา
อ๋อ
อุดร จริงๆก็ได้เล่นแค่วันเดียว
อ้าว
<laughs> แค่วันที่15
แต่อุดรเรามีวันไหลนะคะ อยากมาไหลได้นะคะปีหน้าเจอกันปีหน้า ปีนี้จบแล้ว หรือถ้าอยากเมลอนเดี๋ยวอิงเปิดให้ร่อนได้
จริงๆจริงๆมา ปีก่อนๆเมาฉ่ำ
เมาฉ่ำ
เป็นเยอะนะครับ
ถ้าเป็นเล็บขบก็ไม่ต้องห่วงนะคะสงกรานต์เราก็ไม่ปิดนะคะ